สวัสดีครับน้องโดมครับพี่โกแวบมาเจอพอดีเลยนะครับ พี่ๆกำลังจะแพ็ค เจ้า K-Man นี้ส่งให้น้องโดมเนาะพี่มาทดสอบดูนะครับ นี่ก็คือ mouthpiece K-Man ที่แถมไปกับเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องเป่าจะได้เสียงนี้เลยเนาะ ใช้ไปสักปี 2 ปีนะแล้วค่อยมาเปลี่ยน mouthpiece ให้เป็น professional นะครับ ตอนนี้เสียงเป็นอย่างนี้ อ่ะพี่โก้ test ให้ฟังเนาะ น้องโดมครับเป่าง่ายมากอันนี้เจ้า mouthpiece เนี่ยประมาณเบอร์ 4เนาะใช้ลิ้น เลอแจก็ได้แต่เบอร์สูงนิดนึงนะครับ มันจะได้ต้านกันพอดีนะครับ อย่าใช้ต่ำกว่า 2.5 ใช้ไปเลย 2.75 3 เอาอยู่เลย สบายมากเลยครับ เสียงดีมากด้วยนี่